ปวดขาว่ะเอาอันนี้
โมก็ใส่อันนี้ไหม
เอาแล้วครับหญิงเดียวนะครับ ช่างไฟ ขึ้นไปแล้วครับ
แม่
เสียบแม่
ช่วยลูกหน่อยค่ะ
เมื่อยเด้
สวยกับของกันเถอะแม่จะว่า
เครื่องเสา
เราต้องรอดกลับไป ความหวังเดียวของสมสะอาดค่ะ
ยังมีอีกสองตัวแทน
สมสารมันภูมิใจ
ห้ามถอดใจห้ามถอดใจเฝ้าขึ้นไป แห้งสายแห้งเมื่อยไปขึ้นไป
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
<laughs>
ตายแล้ว
เสียบแม่มันเมื่อยเด้
เสียบตะกอนมั้งจังบ่เมื่อยเสียบตะกอน
ว่า
มันสูง
เอาทั้งนี่ไหม
เอาไปเสียบไก่
มันสูงโพดเอาลงมาก่อนใกล้นี่นะหูอยู่นี่
ไม่เห็น
นี่นะมองเออ
เอาละ
เออ สีไปเสียบข้างเดียวมันก็เมื่อยตัว
วันให้รูปให้เราบอก
เบื่อแล้วเว้ย
เนี่ยรหัสนั้นแหละ แต้มรหัส
เร็วๆครับเร็วๆหญิงเดียวนะครับวันนี้
ปากคะแนนหน่อยเด้อ
ไม่รู้ว่า เขาจะโดดลงมาได้หรือเปล่านะครับ
แกงอยู่ใจแกงอยู่ใจ
เอา
<laughs> เสียบเสียบอย่ายืนขาเดียว
เสียบเสียบ
ลูกค้าหนูเมื่อยละ
โอ้ย
ผมหวังสมสะอาดแล้ว
สมศาสตร์สื่อสาร
เป็นได้
ป้าหันกล้องเลย
ลูกค้าหนูเมื่อยละ
เป็นอีก เป็นน้อย
แม่ ลูกเจ้าต้องรอดลูกเจ้าต้องรอด
ป้า
เอาทางไหนวะ
เอาละ
ขึ้นไปทอด เอาเอา เอา เอา ห้อยห้อยห้อยเสียบเสียบ
ตกเลย
อย่ายื้อไว้ยังสั้นเสียบไว้
โอ้
เสียบเข้าไปเลิกๆนั่นน่ะ
มันมีแห้งแล้ว โอ้
ไหวปะ ไหวอยู่ปะ
เอาไปคะแนนครึ่ง
<laughs> ไหวปะ ขึ้นไปอีกก้าวหนึ่งได้ไหม ได้ปะ เอาขาซ้ายนี่ให้มันเท่ากันน่ะ
ใจ
จะตายไหมคะ
กูแท้กล้องหน้าเขาได้เยอะ มันยัง
แห้งอยู่ท่านั่นแห้งเมื่อยด้วยน่ะแห้งเจ้าแห้งเมื่อย
รู้ว่าเมื่อค่ะท่าหนูลง
<laughs> เอาขึ้นไปอีกขาหนึ่ง
ก็ใช่ค่ะ มัน
จังน้อยจังน้อย นั่นน่ะรูตรงข้ามกันน่ะ
นี่เหรอค่ะ
เออ
โอ้ย
ยก
โอ้ยแห้งแล้ว
เสียบนั่นละเออ ล็อก safety ป่ะนี่
นี่เดี๋ยวค่ะลอกมา
อ่ะ ย่อนซ้าย
อย่าว่าค่ะ
ปล่อยมือ
ก็ได้ค่ะยาน
ปล่อยมือ ปล่อยมืออีกข้างหนึ่ง
ยังจมสวดจมยังวันนี้
อีพ่อเนี่ย
ข้างแขนข้างแขน ข้างแขนสองข้าง
ปล่อยเลยปล่อยเลย
<laughs> โอ้
ถ่ายรูปนี้
<laughs>
เอ้า
ข้างแขน เอาลงมาลงมา
เร็ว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 
ลงมา
เอออย่าเดเออรถเข็นเด้อ
รถแต่เช้าที่เทศบาลวะ
เออ รถปล่อยน้ำ
ลงมาถอดออกทีละข้าง
โอ้เจ็บตีนแท้
เดี๋ยวได้ลงมาเป็นครับ
โอ้อยู่ใส่
ถอดออก
ไปหนูคือจังหนูลงบ่ได้แล้วคือจังหนูคืนได้อย่างเดียว
<laughs> ไว้ไฟสิขึ้นไปฮับพอดีลงมา
ผู้พาไปว่ารถอะไรสร้างเยอะหน่อยนะ
โอ้ยไปเร็ว
<laughs> ลงมาเขาให้อภัยแล้วลงมา
ต้นเอามาเลยอันเนี้ย
อย่าเรียกเราเขาไม่ใจฝ่าเขาลอง
ผู้พาไปวางว่าบ่เห็น
ลงมาแม่ ฟ้าลงมาแม่
เร็วดู
ลงมาได้ หาว่าบ่เห็น
<laughs> ถอดเสียบแม่นี่นี่ นี่หูอยู่นี่ ข้างๆกันนี่
หนูอยากหนูเสียบ่ดื้อ
คือว่ากระจับนี่
ถึก ย่อขาลงย่อขาลงก็เสียบ
เอา
ย่อลงมาอีกย่อลงมาอีก <laughs>
ปลดก่อนปลดก่อนนะ ปลดก่อนปลดก่อน
ห้วยใหญ่หัวแม่บ่ลงเด้
คุณอยู่นี่เพิ่นมือก็ได้ค่ะ
ตัวมือเด้ลงมาแม่ ฟ้าลงมาแม่หมู่สิสอบแม่ <laughs> ย่อลง ถอดเออ
สู้เอ้ย
ผู้
เออ
ตายแท้
เสียบอันเดีย